รู้ไว้ไม่เมื่อย
ผมเนี่ยกำลังตามหาครูสอนเต้นอยู่นะครับ
ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลหรอกแมวเสก โอ้
ครูสอนเต้นนักเต้นเวลาเขาเต้นมากๆเนี่ยมักจะเกิดอาการปวดข้อเท้าจริงไหมครับ
จริงที่สุดเลยค่ะ มากกว่าครึ่งหนึ่งเลย แต่หมอว่าน่าจะทุกคนน่าจะต้องเคย
ลุงมายา โอ้ยโอ๊ยทำไมมันปวดข้อเท้าขนาดนี้เนี่ย ไม่หายปวดข้อเท้าสักที โอ้ย
สวัสดีครับนี่ใช่สถาบันสอนเต้นหรือเปล่าวะครับ
ใช่จ้ะ หนูจะลงเรียนเต้นเหรอ
เฮ้ยดีเลยครับคือผมเนี่ยกำลังตามหาครูสอนเต้นอยู่นะครับ
มาถูกที่แล้วล่ะ
ผมอยากได้ครูสอนเต้นที่เก่ง มีความสามารถพาผมไปเอาแชมป์มาให้ได้นะครับ และที่สำคัญ ต้องไม่ปวดข้อเท้าเรื้อรังนะครับ
โอ้โห
อุ๊ย
โอ้โห ปวด
เป็นอะไรอะครับ
เปล่าเปล่า โอ๊ย ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลหรอก ครูสอนเต้นที่เก่ง มีความสามารถ พาเธอไปคว้าแชมป์ได้ อยู่ที่นี่แล้วแหละ
ไหนอะครับ
นี่ หมายถึงครูนี่แหละ
เฮ้ย ครูเหรอครับดีจังเลยครับแต่ว่าครูไม่ได้เป็นปวดข้อเท้าเรื้อรังใช่ไหมครับ
ไม่มีใครปวดข้อเท้าข้อเท้าอะไรทั้งนั้นแหละ
โอ้โห
แล้ว ทำไมเธอต้องหาคนที่ไม่ปวดข้อเท้าด้วยล่ะ
ก็ไม่ว่าผมไปสถาบันสอนเต้นไหนมาก็มีแต่ครูปวดข้อเท้าครูปวดข้อเท้าก็เท่านั้นเลยอ่ะผมก็อยากได้คนที่เก่งแล้วก็ไม่ปวดข้อเท้ามาสอนผมเต้นนะสิครับ
มาถูกที่แล้วเดี๋ยวครูจะโชว์ skill ให้ดู Music บุมบายา บุมบุมบา ว้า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  บูบู โอ้ ปวด
เอา
โอ้ โห
เอาครู
โอ้ย
นี่แหละครับคืออาการปวดข้อเท้าของคนที่มีอาชีพเต้นหรือว่าต้องเคลื่อนไหวตัวเองเร็วๆอยู่ตลอดเวลาเหมือนอาชีพครูสอนเต้นแบบนี้แหละครับเดี๋ยวเราไปตามหาสาเหตุและวิธีการรักษาจากคุณหมอกันดีกว่าครับ นักเต้นจ๋าคุณครูสอนเต้นจ๋าปวดข้อเท้าทนไม่ไหวแล้วทำยังไงดีเดี๋ยวมาฟังอาจารย์หมอคนนี้พูดหน่อยดีกว่านะครับเกี่ยวกับสาเหตุและวิธีการรักษานั่นเองนะครับเราอยู่กับอาจารย์แพทย์หญิงพิรดาเอื้อเชิดกุลภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับต้องสอบถามแบบนี้ครับครูสอนเต้นนักเต้นเวลาเขาเต้นมากๆเนี่ยมักจะเกิดอาการปวดข้อเท้าจริงไหมครับ
จริงที่สุดเลยค่ะมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยแต่หมอว่าน่าจะทุกคนน่าจะต้องเคย มีประสบการณ์หรือว่าการบาดเจ็บหรือว่าการปวดข้อเท้าในการเต้น
ครับ ครับสาเหตุที่แท้จริงที่มันเกิดอาการปวดข้อเท้าขึ้นมาเนี่ยมันคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าการเต้นเนี่ยค่ะเป็นการที่เรามีการ ทำท่าทางหรือว่าเป็นการปรับท่าทางที่ไม่เหมือนกันที่เรายืนเดินปกติเป็นการที่มีความหลากหลายมากขึ้นของการเปลี่ยนแปลงทิศทางของร่างกายเราค่ะ
ครับ ครับ ครับ
รวมถึงว่ามีการเพิ่มจังหวะที่เร็วมากขึ้นเพื่อความสวยงามเพื่อความแข็งแรงของท่าทางและความแปลกใหม่
อือหือ ครับ
ค่ะสิ่งนี้แหละค่ะก็เลยทำให้ร่างกายเราเนี่ยจะต้องมีการพยุงทรงตัวหรือว่าเป็นการรับน้ำหนักรับแรงกระแทก
ครับ
ค่ะซึ่งอวัยวะของเราที่รับมากๆเลยเนี่ยก็คือข้อเท้า
ครับ
ค่ะดังนั้นเนี่ยค่ะเวลาที่เรามีการเต้นเยอะมากขึ้นเวลาเต้นนานๆเนี่ยค่ะกล้ามเนื้อเท้าเราต้องคอยพยุงเพื่อทรงตัวเพื่อความสมดุลของร่างกายเราค่ะถ้าทำมากๆเกินไปเนี่ยก็อาจจะเกิดการล้านะคะแล้วก็สะสมเรื่องของแรงมาเรื่อยๆก็เลยทำให้มีอาการปวดข้อเท้าได้
ครับแล้วถ้าเราปวดข้อเท้านิดหน่อยก็คงไม่เป็นไรแล้วถ้าเกิดปวดเยอะเราฝืนไม่ยอมรักษาเงี้ยครับผลเสียมันจะมีอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
เวลาเราปวดนะคะแล้วถ้าเราไม่ได้พักอาการปวดก็อาจจะยังไม่หาย
อืม
หรือบางทีนานมากเลยค่ะกว่าจะหายนะคะแล้วก็ถ้ายิ่งเรายิ่งฝืนเต้นเนี่ยค่ะมันเป็นเหมือนที่เรายังต้องใช้งานเหมือนฝืนร่างกายเรามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะเราอาจจะทำให้
ครับ
เกิดการบาดเจ็บเพิ่มเติม ช่วงแรกๆอาจจะแค่ปวดค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีอุบัติเหตุมากขึ้น เช่นข้อเท้าพลิก
ครับ
นะคะ อาจจะเกิดการบาดเจ็บของเอ็นกล้ามเนื้อรอบข้อเท้าได้นะคะ แล้วเมื่ออาการปวดเป็นเรื้อรัง ไม่ได้รักษาให้หายเนี่ยค่ะ ก็อาจจะส่งผลทำให้มีอาการปวดมากต่อเนื่องในระยะยาวค่ะหรือว่าอาจจะทำให้ข้อเท้าพลิกง่ายขึ้นข้อเท้าไม่มั่นคง
อืม ครับ อืม
ทำให้ข้อเท้าอักเสบหรือข้อเท้าเสื่อมเร็วกว่าอายุเราได้เลยค่ะ
ทีนี้ครับเรามีการป้องกันยังไงได้บ้างหรือการออกกำลังกายเพื่อที่จะทำให้ข้อเท้าของเรามันแข็งแรงขึ้นนะครับ
ก็คือว่าอยากให้ดูสัก2ปัจจัยแรกก่อนนะคะ อย่างแรกคือเรื่องของความยากง่ายของท่าทางต้องบอกว่าการเต้นเนี่ยจังหวะเร็วก็อาจจะทำให้มีโอกาสให้เกิดการบาดเจ็บมากกว่าการเต้นช้าๆ
ครับ
หรือความยากง่ายของท่าทาง สมัยนี้เราอาจจะสังเกตได้
อืม
นักเต้นเคป๊อปต่างๆมีการกระโดดตีลังกายืนขาข้างเดียว
ครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นความยากของท่าทางที่ทำให้ร่างกายเราต้องรับแรงมากขึ้น ต้องใช้ความสามารถมากขึ้น
ครับ
นะคะ อันนี้ถ้าแนะนำเบื้องต้นก็อาจจะเป็นว่าการเต้นที่จังหวะช้า หรือท่าที่ไม่ได้ยากมากเนี่ยค่ะ ก็จะลดอาการบาดเจ็บได้ อาจจะสำหรับผู้ที่เริ่มต้น
ครับ อืม
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือความสามารถของร่างกายเราค่ะ ถ้าเรามีความสามารถของร่างกายที่ดีค่ะ มันจะมีจากการที่ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆข้อเท้า
ครับ
นะคะ แล้วก็ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อรอบๆข้อเท้าเช่นเดียวกันเนี่ย มันก็จะทำให้เราเพิ่มสมรรถภาพในเรื่องของการทรงตัว การเต้นทำให้เราสามารถเต้นได้ดีขึ้น แล้วก็ป้องกันการบาดเจ็บได้
แล้วการวอร์มล่ะครับถือว่าสำคัญไหมครับคุณหมอ
สำคัญเลยค่ะ จะเป็นเรื่องของการขยับข้อเท้ายืดเหยียดค่ะ
ก็คือพยายามวอร์มก่อนก่อนที่จะเต้นหนักๆเนี่ยให้ร่างกายเขาได้คุ้นชินกันก่อนได้เคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆก่อนนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
น่าจะดีที่สุด
แล้วก็เป็นการเสริมเรื่องของการออกกำลังกายใช่ค่ะ
นะครับ ครับ
บางทีสิ่งที่เรากังวลที่สุดของการเต้นก็คือการที่ข้อเท้าเราพลิก การที่พลิกส่วนใหญ่เราจะข้อเท้าพลิกออกด้านนอก
อืม
เนื่องจากกล้ามเนื้อเท้าด้านนอกของเราเนี่ยค่ะไม่แข็งแรง
ครับ
อาจจะเป็นการแนะนำในเรื่องของการออกกำลังกาย เสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเท้าเพื่อป้องกันเท้าพลิกสักหน่อยละกันค่ะสามารถทำได้
อืม ได้ครับ ครับทำท่าไหนดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คืออาจจะขอใช้มือในการแนะนำนะคะ
ได้ครับ
ก็คือว่าเราวางส้นเท้าไปที่พื้น
ครับ
ค่ะ แล้วเราจะเป็นการบิดหมุน
ครับ
ค่ะให้ขาไปทางนิ้วก้อยเท้า
อืม ครับ
ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้น
ครับ
และหลังจากนั้นเราอาจจะใช้เป็นยางยืดออกกำลังกาย ในการที่คล้องดึง แล้วเราก็บิดสู้กับ
อืม แรงต้านครับ
ยางยืดใช่ค่ะหรืออาจจะเอานิ้วก้อยค่ะ วางไว้ที่เป็นตัวขาโต๊ะก็ได้ค่ะ ขาเก้าอี้ก็ได้ และใช้เป็นการต้านแรงค่ะ
อืม
ก็จะเป็นการทำให้กล้ามเนื้อรอบข้อเท้าตรงนี้แข็งแรงขึ้น ลดการเท้าพลิกได้
ทำบ่อยๆมันก็จะทำให้แบบป้องกันได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้ครับเมื่อเราเป็นแล้วเนี่ยวิธีการรักษาวิธีการฟื้นฟูรวมถึงเครื่องมือต่างๆที่โรงพยาบาลจะใช้กับเราเนี่ยมีแบบไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะ อย่างแรกเลยคืออยากให้พักก่อน
อืม
อย่างน้อยเป็นการพักการใช้งานเยอะๆเช่นการเต้นค่ะ
ครับ
เพราะมันไม่น่าจะส่งผลดีเลยค่ะ ถ้าเรายังมีอาการปวดอยู่แล้วเราเต้นอยู่ ท่าทางการเต้นของเราไม่ดีเหมือนเดิมแน่นอนเพราะความสามารถของข้อเท้าเราเนี่ยลดลง
ครับ
และอาจจะทำให้มีอาการปวดมากขึ้น หรือเกิดอุบัติเหตุที่หนักกว่าเดิมได้ทำให้มีอาการบาดเจ็บของข้อเท้ามากขึ้นเป็นเรื้อรังได้
อืม ครับ อืม
ค่ะ ช่วงแรกๆค่ะ เราอาจจะใช้เป็นเรื่องของการประคบเย็นค่ะ เพื่อลดการอักเสบลดอาการปวดได้
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าพักแล้วไม่ค่อยดีขึ้นค่ะ ก็อยากแนะนำให้มาปรึกษากับทางคุณหมอคุณแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
คุณหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูก็ได้ค่ะ เพื่อตรวจประเมินอาการบาดเจ็บอีกทีหนึ่ง
อืม
นะคะ เราอาจจะพิจารณาในเรื่องของการใช้เป็นผ้ารัดพยุงข้อเท้าค่ะ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ดามข้อเท้า ถ้าในคนที่มีอาการปวดมากๆค่ะอาจจะต้องใช้เป็นเรื่องของไม้ช่วยเดินใช่ค่ะ
ครับ อืม
อาจจะเป็นเรื่องของไม้เท้าช่วยก่อน เพื่อลดอาการนะคะ
ครับ
ส่วนถ้าเรื่องของอาการปวดค่ะ ก็จะเป็นเครื่องมือทางกายภาพลดปวด
อืม
เช่นเรื่องของการใช้คลื่นกระแทก shock wave
ครับ
ค่ะคลื่นอัลตราซาวด์นะคะ หรือว่าเลเซอร์เพื่อช่วยลดอาการปวดเฉพาะจุดได้
ทุกวันนี้ก็จะมีการเต้นเพื่อการออกกำลังกายอย่างเต้นแอโรบิกหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วเราต้องทำยังไงดีครับคุณหมอ
ค่ะอยากให้สังเกตในกลุ่มผู้สูงอายุอย่างที่คุณอ๋องพูดเลยค่ะ โดยการที่ไปเข้าร่วมกลุ่มการออกกำลังกายแบบกลุ่มในฟิตเนส
ใช่
คืออยากให้ดูว่าจังหวะการเต้นนะคะ เพราะบางทีของเพื่อนและครูฝึกค่ะ ถ้าเรายังไม่คุ้นชินกับท่าเต้นหรือจังหวะการเต้นเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะค่อยๆ
อืม
อาจจะมีจังหวะของเราในระดับหนึ่งก่อน ยังไม่ต้องฝืนในการที่เต้นให้พร้อมเพรียงกับเขาค่ะ เพราะว่าถ้าเรายังไม่คุ้นชินเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการปวดได้
ครับ อืม
ค่ะ แล้วก็อยากให้เตรียมตัวในเรื่องของการ อุ่นเครื่องยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็อาจจะขอเสริมค่ะในเรื่องของการใส่รองเท้า
ครับ
ค่ะ รองเท้าที่ดีเนี่ยค่ะ ก็อาจจะเป็นรองเท้าที่ มีพื้นที่ค่อนข้างหนาขึ้นมาหน่อยค่ะเพื่อรองรับแรงกระแทกทำให้ข้อเท้าเราไม่ต้องรับแรงมาก
อืม ครับ
แล้วก็เป็นในเรื่องของการที่ มีการโอบกระชับข้อเท้าเรา ลักษณะเช่นรองเท้าผ้าใบ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นเบื้องต้นเลยที่สามารถใส่เพื่อทำให้ลดอาการบาดเจ็บได้ การเลือกรองเท้าเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นรองเท้าผ้าใบ ก็อาจจะปลอดภัยดีกว่าการเต้นเท้าเปล่า หรือใส่รองเท้าแตะหรือรองเท้าส้นสูงค่ะ
ได้รู้กันไปแล้วก็สบายใจแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ปวดข้อเท้าอยู่อย่าลืมพักให้เพียงพอด้วยนะครับจะได้หายเจ็บเร็วๆแต่ถ้าเกิดปวดมากไม่อยากให้ฝืนมาเจอคุณหมอได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลรามาธิบดีครับวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ